สวัสดีครับ พี่น้องที่รักนกเขานะครับ และรักการ ต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ผมวันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับ สาระดีมีสาระนะครับ ที่นำเรื่องราวเกี่ยวกับ การเลี้ยงนกเขาใหญ่นะครับ การต่อนกเขาใหญ่มาแนะนำมือใหม่เซียนใหม่ ที่กำลังหัดเลี้ยงนะครับ เพื่อ เป็นแนวทางในการเลี้ยงนะครับ ผมวันนี้นะครับก็ จะเอานกอีกหนึ่งตัวนะครับที่ ผมนะครับ มั่นใจนะครับว่าเป็นนกต่อนะครับที่ หลุดมานะครับหรือปล่อยมานะครับ ก็คือเจ้าขุนด่านพี่น้องครับเจ้าขุนด่านนะครับซึ่ง เป็นเฉลยเจ้าเป็ดนะครับตัวนี้นะครับ ตอนนี้ก็ถ่ายขนนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลย เอามาอัปเดตนะครับให้พี่น้อง นะครับได้ศึกษากันวันนี้นะครับวันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องนก สีกลับครับพี่น้องครับ คำว่านกสีกลับนี่ นะครับก็คือสีเนี่ยนะครับจากเคยเข้มนะครับจากเคยเข้ม นะครับสีของนกจะจางลงครับพี่น้องครับ สีของนกจะจางลง ไม่เข้มเหมือนเดิมนะครับไม่เหมือนนกที่ ถ่ายขนใหม่ๆนะครับช่วง สองสาม ปีแรกเนี่ยนะครับ สีเขาก็ยัง จะแดงแป๊ดอยู่ครับพี่น้องครับนะสำหรับ สีของนกนะครับแต่นกตัวนี้นะครับ สีมันกลับแล้วนะครับคือสีจางลงนะครับซึ่งบ่งบอกว่านกตัวนี้นะครับผม อายุนะครับ น่าจะไม่ต่ำกว่า สี่ถึงห้าปีนะครับตัวนี้นะ ไม่ต่ำกว่าคำว่าคือมันเป็นขนบ้านนะครับต้องดูที่ขนบ้านด้วยนะครับคือไม่ใช่ขนป่า นะครับถ้าขนป่านี่ยังไงก็ ก็ไม่เงางามขนาดนี้นะครับก็ต้องมี ลายคอนี่พังนะครับลายคอนี่เป็น แว่นๆนะครับเป็นแตกเป็นแว่นๆแล้วก็สนับปีก็จะ ผุพังทั้งนิดนึงนะครับแต่ตัวนี้ก็คือ ได้มาก็คือเป็นแบบนี้เลยครับพี่น้องครับ เนาะอันนี้ก็ถือว่าคือมาถ่ายขนอีกอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับที่เป็น ถือว่าเป็นขนบ้านแล้วเนาะถ้าเป็นนกป่าเนี่ยนะครับแต่ว่าสีของเขานี่มันก็จะยังเข้มอยู่เหมือนเดิม นะครับอ่าแต่ว่านกตัวนี้สีกลับ นะครับสีกลับสีซีดลงแล้ว นะครับสำหรับ เจ้าขุนด่านนะครับผมก็เลย มั่นใจเลยนะครับมั่นใจเลยว่านกตัวนี้เป็นนกที่ เขาปล่อยมาหรือหลุดมานะครับแน่นอนนะครับส่วนจะเป็น นกต่อนั้นหรือเปล่าก็ต้องดูอีกต้องออกไปไล่ดูครับพี่น้องครับ ถึงจะรู้ว่ายังไงเผื่อบางคนเขาเลี้ยงไว้ฟังอย่างเงี้ยนะ ก็ไม่อาจทราบได้ตรงนั้นแต่ว่า เรื่องของสีเรื่องของขนนี่ก็คือ นะครับ ยังไงก็รู้นะครับว่าเป็นนกที่ เลี้ยงมาแล้วนะครับไม่ใช่นกที่ ใหม่ๆนะครับซึ่งนกใหม่มันไม่ใช่อย่างนี้ครับ แต่ว่า ผมเสียดายช่วงที่ผมต่อได้ใหม่ๆคือผมไม่รู้ไงนะครับผมไม่รู้ว่า ไม่มีสิ่งที่จะเอะใจเลยว่านกตัวนี้เป็นนกที่แบบมันอ่าหลุดมาหรือว่าปล่อยมาหรือว่ายังไงหรือว่าเลี้ยงมาแล้วนะครับ ก็เลยเอาเข้ากรงแล้วก็ไม่ได้ดูว่ามันกินอาหารกินอะไรยังไง นะครับเนาะแต่ว่านกไม่ค่อยดิ้นครับพี่น้องครับนกไม่ดิ้นเลย นะครับนกจะปกติทุกอย่างนะครับเหมือนเคยอยู่ในกรงอะไรมาแล้วอย่างเงี้ย นะครับจากนั้นก็มาอย่างนี้เรื่อยๆครับไม่เคยเห็นดิ้นบินปุบปับปับอะไรให้ดูเหมือนนกใหม่เลยนะครับถ้านกใหม่นี่อาจจะนิ่งอยู่ครับแรกๆนะอาทิตย์ อาทิตย์นะอาทิตย์กว่าๆหลังจากนั้นก็ เริ่มบรรเลงนะครับ เต้นแอโรบิกให้เราดูแล้วนะครับถ้าเราเข้าไปใกล้ นะครับแต่ก็มีนกป่าบางตัวที่นิ่งไปเลยก็มีเหมือนกันแต่ว่ามันจะขนมันจะแตกต่างกันครับพี่น้องครับ เนี่ยอันนี้ถ่ายขนแล้ว นะครับถ้าถ่ายขนแล้วถ้าคือนกตัวนี้มันมันเป็นนกโทนสีแดงนะพี่น้อง นะตอนนี้สีมันกลับแล้ว นะครับเหมือนเจ้าสองผมครับพี่น้องครับที่ผมถ่ายคลิปเมื่อวานเนี่ย นะครับสีก็กลับแล้วนะครับเจ้าสองนะครับ เข้าหกปีนี้นะนก นะครับอันนี้ผมตีไว้ก็คือสีมันเริ่มกลับตั้งแต่สี่ปีห้าปีนั่นแหละพี่น้องครับมันอยู่ที่ว่าอายุกรงเอออยู่ที่อายุป่าเท่าไหร่ นะครับถ้าอายุป่าเยอะก็จะสีมันก็จะกลับเร็วนะครับ แต่โดยประมาณสี่ปีห้าปีเนี่ย สีเริ่มกลับแล้วนะครับสีเริ่มแบบสีซีดแล้วอะนะครับผม สีกลับบางคนเนี่ยบอกว่าเป็นนกเทานกเทาจริงๆแล้วมันเป็นนก สีที่มันกลับแล้ว นะครับแต่ว่ามันยังมี สีส้มแกมแดงนี่ติดอยู่นะครับติดอยู่ที่ปีกแต่ว่ามันไม่เข้มเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ นะมันจะซีดลง แต่ถ้าเป็นนกเทาโดยนั่นก็คือมันจะเป็นแบบ ขาวเลยครับขาวเทาเลยนะครับจะไม่มีสีส้มสีอะไรมาแกมอย่างนี้นะครับซึ่งบ่งบอกแยกได้ว่านกมันเป็น นกโทนสีแดง นะครับตรงนี้เนาะ ฉะนั้นแล้วเจ้าขุนด่านนี่ผมมั่นใจเหลือเกินนะครับว่า เป็นนกที่เขาเลี้ยงมาแล้วนะครับอ่าเป็นนกเขาเลี้ยงมาแล้วแล้วกันเพราะว่า ไม่รู้ว่าเขาทำนกต่อหรือเปล่านะครับก็ต้องไปเทสดู นะครับยังไงก็คือถ้านกเคยต่อเคยอะไรแล้วนี่มันไม่ยากครับพี่น้องครับ เอาไปไล่สองสามครั้ง วิชามันก็จะกลับคืนมาเหมือนเดิมนะครับจะกลับคืนมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยเรารู้เลยว่ามันเป็นยังไงนะครับ แต่ถ้าเป็นนกที่เลี้ยงมาเนี่ยเฉยๆนี่ก็คือ มันก็คือนกใหม่ดีๆนี่เองนะครับก็จะดึงก็จะเล่นอะไรปกติ นะครับสำหรับ นกที่เลี้ยงมาเฉยๆนะครับแต่อันนี้ก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดมันหลุดมานะมันไม่รู้ว่ามันหลุดมาประมาณได้กี่ปีแล้วครับพี่น้องครับอันนี้เราไม่ทราบเลย นะครับนั่นแหละเราดูได้ก็คือที่หลุดมาก็คือหนึ่งก็คือกินอาหารเร็วใช่ไหมครับถ้าเกิดเราเอาเข้ากรงอย่างเงี้ยนะครับกินอาหารกินอะไรเร็วนะครับแล้วก็สีมันกลับแล้วด้วย นะครับเนาะอันนี้สีมันมันกลับเรียบร้อยแล้วนะครับนกก็น่าจะ สี่ห้าหกปีอะไรก็แล้วแต่หรือมากกว่านั้นนะครับ โดยประมาณนะครับซึ่งนกตัวนี้ผมเชื่อเลยว่าตอนแรกๆน่าจะนกออกนก โทนแดงนะครับอยู่แล้วนะครับออกโทนติวไม้ลวก นะครับยกเว้นนะครับยกเว้นนกที่เป็นสีติวไม้ลวกเลยครับพี่น้องครับนกที่เป็นสีติวไม้ลวกนี่ นะครับจะสีกลับช้ามากนะครับจะแดงแดงแป๊ดอยู่ครับนะครับหกปี เจ็ดปีอย่างเงี้ยก็ยังจะสีแดงอยู่เพราะว่าสีเขามันเข้มมากสำหรับนกสีติวไม้ลวก นะครับหรือติวไม้ฮวกนั่นแหละ นะครับนกมันจะ สีเข้มกว่าพวกนี้เพราะว่าพวกนี้มันจะ มันจะผสมนะครับมันจะผสมสีก็คือ สีส้มแกมแดงแล้วก็ออกสนับปีออกเทาๆด้วยนะครับมันก็เลย ไม่ใช่นก ติ๋วไม้ลวกเพราะว่าติ๋วไม้ลวกจะเป็นสีแดงแป๊ดเลยนะครับแดง แกมส้มแป๊ดเลยนะครับซึ่งสีมันจะกลับยากตัวนั้น นะครับอย่างเช่นเจ้าเป็ดผมนะครับไปดูเลยตอนนี้ก็ยังแดงแป๊ดเลยนะครับ อ๋ออ่าฉะนั้นแล้ว วันนี้นะครับน่าจะได้เอาออกทดลองดูนะครับน่าจะได้เอาออกทดลองดูแน่นอนสำหรับ เจ้าขุนด่านนะครับผมมั่นใจเหลือเกินดูแข้งดูอะไรเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับยิ่งรู้เลยว่านก น่าจะมีอายุนะครับ ในระดับหนึ่งแล้วละ นะครับตรงนี้นะครับผมก็เลยจะ เดี๋ยวตอนเย็นนะครับหลังเลิกงานนะครับก็จะเอา ออกนะครับเทสดูแล้วกันนะครับสำหรับ เจ้าขุนด่านนะครับผมอ่ะ ยังไงทั้งนี้ทั้งนั้นก็ได้แค่วิเคราะห์เบื้องต้นนะครับแต่ผมมั่นใจแล้วละว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นนกที่เลี้ยงมาแล้วแหละนะครับแน่นอนแต่จะเป็นนกต่อหรือไม่ต่อนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับเจ้าขุนด่าน นะครับวันนี้ได้ขึ้นต้นแน่นอนครับตอนเย็นนะครับเดี๋ยวรอดูเลย นะครับผม เอาละพี่น้องครับ ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับยังไงก็ ฝากพี่น้องนะครับศึกษาเรื่อยๆพยายามดูนกต่อของท่านว่าจากสีเดิม นะครับสีเดิมสีที่เป็นโทนสีแดงนะครับหรือสีเทานะครับ พอเลี้ยงไปนานๆแล้วสีมันจะกลับนะครับมันเป็นอย่างที่ผมพูดหรือเปล่านะครับก็ให้พี่น้องนั้น ลองไปวิเคราะห์ลองไปทดลองลงไป สังเกตนะครับนกท่านดูนะครับผมก็เอาไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคยฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผู้ทำคลิป นะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับผม กดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใคร สำหรับผมนะครับไปก่อนครับสวัสดีครับ